เนี่ย
อันนี้
<laughs>
นี่ฮะมันจะเกินมานิดๆนะครับ
นี่ค่ะ 1,040
เชิญครับเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
เอา เนี่ย
น้ำสรุปนะ
น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย เชิญครับ
สวัสดีครับ ทางกลุ่มของเรานะครับโครงงานผลไม้เร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ 1. นายชยดมนามวิกิตครับ 2. นางสาวกัญญนัทลาภไปสามครับ 3. นางสาวเครือวัน สุยานางครับและ 4. นางสาวจิรพันธ์ธรรมกุลครับ กับผมนายมนตรีดอนหายครับผม
เชิญครับเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
เอา เนี่ย กูค่ะหนูยังไม่เตรียมยังเลยหัวหนูลงไปหมดเลยค่ะตอนนี้อ่ะ
<laughs>
แล้วบอกว่าเสร็จ
ฮะ
แล้วบอกเสร็จ
ที่เรียกว่าเอาไว้ค่ะ
อ่า
เทคต่อเลยนะครับ
เทคต่อเลยเทคสอง
ครับสำหรับที่ไปที่มานะครับทางกลุ่มของเรานะครับคิดว่าการที่จะใช้สารเคมีนะครับในการ ช่วยให้พืชนะครับเร่งการเจริญเติบโต มันส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับหากเรา รับประทานไปนานๆนะครับและทางกลุ่มของเรานะครับ ก็เลยคิดค้นนะครับสารจากธรรมชาตินี่แหละครับในการที่จะเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับโดยพบว่านะครับถ้าเราจะทำการทดลองปลูกนะครับแค่1กระถางหรือ2กระถางครับถ้าเราไปใช้สารเคมีนะครับมันก็จะทำให้เราเสียงบ ที่สูงขึ้นนะครับทางกลุ่มของเราก็เลย ใช้สิ่งที่เราตามหมู่บ้านนะครับที่เราค้นพบนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ มีหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยจากบ้านของคุณอิ๋วนะฮะ แล้วก็
<laughs>
มะละกอ
มะละกอ
นี่ก็จากสวนคุณอิ๋วนะฮะ
มะละกอนี้จำเป็นต้องสุกไหม
สุกครับผลไม้สีเหลืองครับ
จำเป็นต้องสุกอ๋อ
มีแล้วก็มีกล้วยนะครับ
กล้วยนี้ก็ต้องสุก
ครับ
อ๋อ
ผักบุ้งนะครับที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ
อ๋อผักบุ้งโอเค
ส่วนผสมนะครับก็จะมีแค่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ
เอาแล้วเอาสารน้ำตาลทรายธรรมดาไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อได้เหมือนกันโอเค
แล้วก็มีเกลือครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ
เกลือ น้ำเปล่าอ้าว
ส่วนสิ่งที่มีอีกก็คือเขียงนะครับเอาไว้หั่นผักครับแล้วก็มีดครับ
เออ
แล้วก็
อืม
ตาชั่งครับแล้วก็ถังที่เราจะใส่ในการหมักนะครับ
มีตาช่าง ยายช่างมีไหม <laughs> โอเคยัง โอเคไปลงมือกันเลยครับโอเค ครับตอนนี้เราชั่งกล้วย1 กิโลนะฮะ
เราจะใช้จานก่อนนะฮะ
ใช้จาน
ครับแล้วเราก็
นะครับแล้วก็กด
ไม่ใช่ดิ
กดแทนะฮะกดแท
เดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยวางจานก่อน วางจานก่อนแล้วจังกด
วางจานแล้วกดแทออกนะฮะ ปรับเป็นศูนย์โอเคนะครับ
เออ
แล้วก็เอากล้วยวางนะฮะ
กล้วยบางนะครับ เท่าไหร่นะ
1 กิโลกรัมครับผม
1 กิโลกรัมนี่กี่ขีด
10 ขีดครับ
หนึ่ง
10 ขีด 10 ขีดนี่เป็นกี่กรัม
10 <laughs> ขีดนี่เป็น 1,000 กรัมครับ
ใช่ไหม ดูเลข 1,000 นะฮะ
อันนี้800แล้วนะ
อันนี้ช่างให้ใครกินเนี่ย
อันนี้
<laughs>
นี่ฮะมันจะเกินมานิดๆนะครับ
นี่ค่ะ 1,040
ตกลงเราเดาเท่าไหร่แน่เอา 1,000 เป๊ะเลยไหม
ไม่ต้องเป๊ะก็ได้ค่ะ
ถ้า 1,000 เป๊ะ ก็ควรจะ 1,000 เป๊ะนะ
โอเค
1,000 เป๊ะใช่ไหม
ควรจะ 1,000 เป๊ะแล้วก็เอาเป๊ะไปเลย หั่นออก
มันเนื้อหมูแท้
โอ้
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึง
อีกนิดไหมครับ
อีกนิด
เยอะไปมั้งเนี่ย
หลายผดวะ
นั่น
โอเค
โอ้
โอเค
โอ้
<laughs> อ้าวโอเคครับเรียบร้อยครับกล้วย
ครับ 1,000ครับ
1,000 กรัมนะฮะเรียบร้อย ต่อไปครับอะไรครับรายการต่อไป
ต่อไปจะเป็นมะละกอนะครับ
มะละกอนะฮะกล้วยมาเรียบร้อย
นี่นะครับ ห่วย
หาที่เก็บหาที่เก็บ ออกก็เท่าไหร่
หนึ่ง
1,000 กรัม
ครับ
1,000
1,000 กดแท้เรียบร้อย
ครับ
กดแล้วค่ะ
โอเค อันนี้ก็ช่างให้ใครกินไม่รู้เนี่ย เอามะละกอนี่
เอ้ยเกิน
เราก็ หมายถึงว่าลูกที่มันเละๆก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ค่ะ
อ๋อโอเคดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นลูกที่สวยนะฮะ
ใช่ค่ะ บ้า
ปาดใส่ปาดใส่
ห่วย
แหมมันประมาณการไม่ได้เนี่ย
40
6 ขีดฮะ2 ขีดครับ
พอแล้วเป็นดอกสร้างยืนเลย
<laughs>
โอ้ยขีดเดียวโอ้ยเนาะ
โอ้ยนิดเดียว
ครึ่งของครึ่ง
โอเค
โอเคครับมะละกอครับ
โอเค
1,000 กรัมเรียบร้อยอะไรอีกครับ
หมักแม่ค่ะทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อันนี้เตรียมน้ำหมักพ่อน้ำหมักแม่นะครับ
ต้องบอกพ่อ บอก โอเค
ลากมันเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่ครับ
ไม่เอาอ๋อ
นี่ที่คว้ามัน
เอาลองดูครับ
บุฟอ
ได้อะไรครับ 600 ลองตัดเสริมครับ
ได้600 ครับ
อีกตั้ง400นะฮะเนี่ย700 สงสัยจะได้เอารากด้วยมั้งเนี่ย800ลองดึงเขียงออกมาสิดึงเขียงออกมาจากใบมันสิ โอเค800ใส่ไปใส่รากไป ตอนแรกชั่งไหมเนี่ย
ยังครับซื้อมาเลย
<laughs>
ห่วย
เท่าไหร่
9
964 กรัมก็เขียนบันทึกไว้ว่าใช้ผักบุ้ง964 กรัม
ครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการชั่งสารนะฮะ ชั่งวัตถุดิบนะฮะแล้วก็หั่นนะครับเพื่อทำการหมักนะฮะ
หน่อยพอ
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าไม่พอก็เคี้ยวได้เลยนะฮะ
ยาวไปก็ ก่อนจะซีครับ ก่อน7นะ ก่อน7 ก่อน7 ก่อน7
คนอีกแล้วคนบ่ไปหลายน้ำมือน่ะ
เออล้าดีๆ
เอออันพูดอันมือใดอันมือใดบ่ไปแล้วให้คะแนนอีหลีละมือใดคนบ่ไปเอาเสียซุ้มที่
ดี
ปัดมาใส่เลยกลางๆตรงนั้นอ่ะ
ว่าไป ต้องสนุกตอน
ต้องตัดค่ะ
เจ้าบ่เบิ่งจังซี่ซะ
ก็หันเนาะ
200
พวกหนูเบิ่งครูพิมพ์ไหลสดน้ำพวกนี้ค่ะครู
เออ
รุ่นมาเสียนครูบ่
<laughs>
มือใด
ตอนนี้ก็หั่นกล้วยกันอยู่นะฮะ เราหั่นอะไรบ้าง มีกล้วย
หั่นกล้วยหั่นมะละกอ
มะละกอ
หั่นหน่อกล้วย
หน่อกล้วย
หน่อกล้วย
ค่ะ
หั่นผักบุ้ง
ผักบุ้งแล้วถังอะไรที่มันใส่ด้วยกันหรือใส่ด้วยกันทั้งหมด
ไม่ค่ะแยกเป็นน้ำหมักพ่อกับน้ำหมักแม่ค่ะ
แยกค่ะ
เออน้ำหมักพ่อมันมีอะไรบ้างอะ
น้ำหมักพ่อก็จะมีผลไม้สีเหลืองค่ะ
รวมกล้วยด้วย มีกล้วยมีมะละกอมีอะไรอีก
มีสองอย่างค่ะแค่นั้น
เพิ่ม มีกล้วยสุกกับมะละกอแค่นั้น
ค่ะ
น้ำหมักพ่อน้ำหมักแม่
แม่ก็จะมีส่วนผสมสีเขียวก็คือผักบุ้งแล้วก็หน่อกล้วย
น้ำมันไม่จะเป็น
อ๋อแล้วใส่น้ำตาล
ค่ะแล้วก็ใส่เกลือ
อืม อืม โอเคครับ อ่ะเหลืออะไรยังไม่ทำ
อันนี้นะตักมันตักสารครับ
อ่า
อยากหาการต้มน้ำ
อืม
เอา
บรรยากาศการ
กินผลไม้แล้วที่หาสั่นเราเคยเห็นนี่ละ
หั่น
เออกับบอกกินผักโคตรเออนี่กินผลไม้เราสิหาก่อนแล้วดิ
โอ้แต่มันกับบ่กินผักอีหลีเด้อ
โอ้กินผักน่ะงึดอยู่หมอโอ้บ่งึดดอกแต่กินบ่กินผลไม้น่ะงึดหลาย
<laughs>
โอ้มาติงจากน้อยเท่าไหร่
น้ำหมักกันนี่เป็นตาแสบก็มัว
เนาะ
มีทั้งกล้วยมีทั้งหมักกอก
โอ้โห
แบบนี้เกิน
นัวกล้วย
อ้าวนิ่งละ
ป่าจังไหนเนาะน่ะ
โอเค
ปาดรสมันเป็นชิ้นนั้นหน่อยนะ
อันนี้ได้หน่อย
ครับ ถ่ายรูปมาใหม่
ไทยอันนี้ก่อนไทยอันนี้ก่อน
ถ่ายรูปมาใหม่นะแม่ผ่าน
ไทยที่อันหั่นเป็นชิ้นเล็กๆน่ะ
ไม่กับไข่เขาเนาะ
เอ้า
อันนี้กำลังผลิตน้ำหมักพ่อและน้ำหมักแม่อยู่นะฮะ น้ำหมักพ่อนี่เป็นสีเขียวพืชสีเขียว
น้ำหนักพ่อเป็นสีเหลือง
เอาสีเหลืองโอ้น้ำหมักแม่นี่เป็นสี
เขียว
เขียวอ๋อโอเคนะฮะ วิทยาศาสตร์ไทยบ้านครับ ดูหน้าตาแต่ละคนไทยบ้านมากๆครับ
แต่ไหนเนาะ
ไม่ใช่ไทยบ้านเดอะซีรีส์นะ
ต้องตาลใส่เด้อ
ไทยบ้านจริงๆนะฮะ
จ้า
อันนี้กำลังใส่น้ำตาลนะฮะน้ำตาลเราใส่ไปเท่าไหร่
1 กิโลกรัมครับ
1 กิโลกรัมนะฮะน้ำตาลทรายนะฮะนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะ
ครับผม
โอเค แล้วต้องคนด้วยไหมเนี่ย
คนครับ
คนค่ะ
คนนะฮะต้องคนด้วยนะฮะ หรือเราจะเรียกเป็นนั่นขึ้นมาหน่อยก็มนุษย์นะฮะคน
ก็เตยนี่เจ้าพ่อเล่นมุกเดี๋ยวนะ
เธอว่าไทยครับ
เล่นมุกเก่ง
เก็บภาพไปในตัวนะฮะเก็บภาพไปในตัว
เรามาใส่บ่
เดี๋ยวมาไว้กันเลยครับ
แผนกหั่นก็หั่นไปนะฮะอย่าบ่นนะฮะฝั่งนี้นะฮะ หั่นไปฮะหั่นไปห้ามบ่นด้วยเด็ดขาดนะฮะ ถ้าจะบ่นก็บ่นหน้าตาตัวเองไปนะฮะ
แรง
ต้มที่หลังก่อน
อ๋อช่องฝึกงานเหรอ
ไม่เราไม่ต้องต้มใช่ไหมเราคนเฉยๆใช่ไหม
ไม่ครับ
น้ำใช้น้ำ
โอ้เดี๋ยวแม่
อ๋อต้องใช้น้ำด้วยน้ำนี่เราตวงใส่เท่าไหร่
น้ำนี่ต้องดู
หนึ่งลิตร
ให้มันท่วมตัวนี้นิดนึงค่ะ
บอกอาจารย์มาตรงนั้นใส่ไปนั่นเลย
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะรีดไง
อ๋อถ้างั้นเราก็ต้องกำหนดใส่ไปทีละลิตรดู
ให้มันท่วมอ่ะ
แม่น
เบิ่งเนี่ย
ต้องใส่จากลิตรบ้างเนาะ
ขวดน้ำ
อันนี้จะเป็นการหมักแบบไม่ให้อากาศเข้านะครับผม
เฮียเอาดิ
อ่า ลูกครับ
ไปละ
เอาให้จำชื่อครู่บ่ได้ติ มีส้มตำไงขนาด
คนไหนไหนสนะ
ว่ามันเป็นฟ้องให้ยังไง
เออ
แต่ขึ้นมาตั้งแต่ฟ้องแล้วนะครับ
อะไรนะ ฟองก็ล้างออกกันลูก
เที่ยวก่อน
มีน้ำหมักเงินตาเสียบแท้หมอ
เที่ยวบนโลกวัดดี
ว่ามันเชื่อมกล้วยกับเชื่อมมะกอ
อันนี้น้ำหมักอะไรนะพ่อหรือแม่
น้ำหมักพ่อสีเหลือง
น้ำหมักพ่อนะฮะพ่อสีเหลืองนะฮะ อันนี้เป็นการผสมกันระหว่างมะละกอสุกนะฮะกล้วยสุก
เอ๊ะเดี๋ยวใส่ขวดน้ำสรุปนะ
น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย
ใส่
โอเคนะครับ
อันนี้เธอ ลองใส่น้ำ
โอเค
อันนี้น้ำ100 มิลลิลิตรแรกนะฮะ
100 มิลลิลิตรแรกนะฮะ100นะฮะ โอเค
คนง่ายมันโดด
200เอาจาก200นะ
มัน เอ้ยแต่อันนี้ดีแล้วนะมันต้องใส่ทอ
แต่เขาก็เขียนมาอันนั้น200อันนี้700ก็ว่าไปครับ
เจ๊ตะแก
จริงแล้วกับบ่มีไป
เออแมนแมนแมน
เออแมนคือกัน
เออเขาก็บ่ได้ไปเฮ็ดอะไรอ่ะ
วิกเกอร์มาแม่หมอ วิกเกอร์มาให้แม่
เขาไปพอเพียง
แบบผิดแล้ว
เรายังเกลือจ้ะ
ตามก็คือ
เจ๊แต่พี่
โอ้ยอย่ามันนอกเลยเธอเอ้ยหน่อยเห็นมันน่ะเออ
ใส่ไปเกลือก่อน
โอ้ย
นายว่าได้เขาตอนแรกนายก็เปลี่ยนเพื่อน
เอา เขาได้รับการศึกษามาแล้ว
เอามาต้องเรียนรู้
เนี่ย
เฮ็ดได้จนเต็มก่อนแล้ว
ใช้รับโทรศัพท์ก่อนครับเอามาไทยนะ
แผนกตวงกำลังตวงนะฮะแผนกคนก็กำลังคนนะฮะ
เป็นไงครับ จะมีถุง
อันนี้น้ำหมัก
ไม่เห็นเลย
แม่นะฮะน้ำหมักแม่นะฮะสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีเขียว
เคยเห็นแล้วเห็นแล้วมั้ย
ขั้นสุก
โอ้ถุงมื
ขั้นสุก
อประหยัดครับรุ่นนี้นะครับ เรามาสั้นขั้นส้มผักกันนะครับวันนี้ ส้มผักอะไรส้มผักบุ้ง <laughs> ส้มผักบุ้งกับอะไร
ส้มผักบุ้งครับ
กับหน่อไม้ใช่ไหม
ครับ สมมันนอกไว้ครับ
หน่อกล้วย
จริงๆว่าต่างไม่มีอะไร
โอ้
วันนี้เรากำลังคั้นส้มผักกันอยู่นะฮะ
ตวงในอันกระปุกน่ะเพราะว่ากระปุกเก่าแล้วไง
สมผักหน่อไม้กับผักบุ้ง
ตวงให้มันพอลิตรเลยนะจ๊ะ เทน้ำให้มันพอลิตรน่ะ มันบ่มี
เดี๋ยวเจ๊
แมนเทนิดนึงเลยไม่ต้องผสมยาก
ตอนไหนเราใช้หาได้ปะ
หกแล้ว
อันนี้ที่6แล้วนะ
อันนี้เจ็ด
เดี๋ยวหานี่ไปครบดีกัน อันนี้7แล้วนะ
แมน กับรับเลยนะสู
มาให้ในเปลี่ยนหมอ
เชิญครับ
ค่ะก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้น้ำหมักพ่อแล้วก็น้ำหมักแม่นะคะ ซึ่งน้ำหมักพ่อก็จะมีส่วนผสมของกล้วยแล้วก็มะละกอนะคะ ส่วนกล้วยก็จะมีส่วนผสมที่1,000 กรัมค่ะ แล้วก็มะละกอจะมีส่วนผสมที่ 1,000 กรัมเช่นกันค่ะ ส่วนน้ำหมักแม่นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของผักบุ้งแล้วก็หน่อกล้วยค่ะ ซึ่งผักบุ้งมีส่วนผสมที่ 977 กรัมค่ะ แล้วก็หน่อกล้วยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมที่ 1,000 กรัมค่ะ สำหรับการหมักนะคะ เราก็จะหมักไว้ 7 วันค่ะ แล้วก็รอดูผลต่อไปค่ะ
ครับส่วนเกลือนะครับ2อันนี้ใช้เท่ากันครับก็คือ70 กรัมนะครับแล้วก็น้ำเป็น 2.5 ลิตรครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค เรียบร้อย
นี่ครับมันจะเกินมานิดๆนะครับ น้ำตาลทรายครับ